ธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอแม่แตงได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว พี่น้องเข้ามานะครับแต่ละตำบลเข้ามาในด้วยเลยครับเข้ามาก่อนครับเร็วเข้ามาเรื่อยๆครับ ผู้ที่อัญเชิญนะครับขันดอกไม้ธูปเทียนอัญเชิญน้ำสงเอาเข้ามาให้เลยครับต้นผ้าป่า ต้นผ้าป่าแต่ละตำบลเอาเดินทางเข้ามาในเลยครับเอาเข้ามาเลยครับอันนี้โหบเลยลูก เก็บเลยครับเก็บเลย ต้นผ้าป่าเข้ามาทางด้านในเลยครับ คณะศรัทธาวัดสายมูลเข้ามาเลยครับ ติดตามไปด้วยนะครับในส่วนของขบวนอัญเชิญ นะครับน้ำสงพระพุทธรูปเจ้า ของแต่ละตำบลนะครับเรียนเชิญเข้ามาเลยครับ ตำบลสบเปิงโดยการนำของท่านพ่อกำนันพลชลิตนะครับพร้อมด้วย พ่อหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับศรัทธาเฮาตำบลเมืองก๋ายนำโดยท่านพ่ออาทิตย์ก้อนตันนะครับพร้อมทีมงานขอสั้นๆเนาะ ครับพี่น้องเอาครับไผ่มาก่อนพยายามเข้ามาทางในไว้ก่อนเนอะทางด้านหลังมีที่นั่งอยู่นะครับ ด้านหลังคุณมีที่นั่งอยู่ <laughs> มีที่นั่งด้านหลังอยู่นะครับทางนี้ก็ ให้ทางพ่อกำนันนะครับได้นั่งกันเนาะโดยเฉพาะตรงเก้าอี้ขาวขออนุญาตไว้ให้ครับ นะขออนุญาตไว้ให้กับทางผู้ที่จะได้น้อมถวายปัจจัยพระคุณเจ้านะครับเนอะที่ ครับต้นพระป่ามาได้เลยครับน้ำพระพุทธมนต์เอาไปเพาะคุณเลยครับ น้ำพระพุทธมนต์นะครับน้ำพระพุทธมนต์เอาเอาให้เลยครับเอาเทใส่เลยครับเทใส่ในพานเลยครับเอาในขัน ในบาตรแล้วก็เอาตั้ง ไว้ข้างๆนะครับ ครับเรียนเชิญครับแต่ละตำบลนะครับตำบลตื้อช้างโดยการนำของคุณพ่อพ่อกำนันสมคิดเราเราหา เชิญนะครับถ้ามาถึงแล้วตำบลแม่หอพระครับนำโดยทางเจ้ากำนันสุรัตน์พึ่งตึงนะครับ ตำบลสันมหาพล โดยการนำของนะครับพ่อกำนันชนะดิตสุวรรณทรนะครับสุวรรณทรก็ขอไป ตำบลนิเวศปิ่นโดยการนำของพ่อกำนันสัมพันธ์อินแก้ว ตำบลปอกแปโดยการนำของพ่อกำนันทวีคำทวีทรัพย์คำกิม
คนใดอ่ะ
เข้ามาเรื่อยๆครับ
ใส่เสื้อ อ๋ออันนี้เหรออ๋อ เพราะว่าเปิ้นมาหาเสียงเปิ้นก็มาที่ครับน้องลูกล้างตาเนาะลังก็บอกเคยเห็นหน้า
ครับต้อนรับตำบลป่าแปนะครับ ตะกี้ว่าไปแล้วเนาะท่านพ่อกำนันทวีทรัพย์ทำกิน ตำบล ตำบลนี้แม่ปีแต่อยู่ในเขตของเทศบาลโดยการนำของท่านนายกประพันธ์ชัยอินตานะครับท่านก็ได้นำทีมงานมาร่วมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ตำบลแม่แตงนะครับท่านพ่อกำนันอาทิตย์ที่อิน ตำบลบ้านเป้านะครับพ่อกำนันจันทร์นันทมณีนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน กำหนดตำบลบ้านจ้างโดยการนำของท่านกำนันสงบสุรินทร์ และตำบลสันตยางนะครับ โดยการนำของ นะครับพ่อกำนันเฉลิมพลอุ่นใจคำ พี่น้องเชิญจะเข้ามาทางด้านในนะครับด้านหลังยังมีที่ว่างอยู่เนาะ ด้านหลังจะมีเก้าอี้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบตัวโดยประมาณนะครับด้านหลังนะครับ ท่านสามารถเดินทะลุไปได้นะครับเออ ขออนุญาตกำเงินก่อน <laughs> เออ เชิญครับเชิญครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งด้วยแรงบุญแรงกุศลแรงศรัทธา แห่ง ท่านผู้มีเกียรตินะครับผู้ที่มีใจบุญใจกุศล ที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาร่วมในพิธีงาน พระพุทธศตวรรษมุนีศรีแม่แตง ครับเชิญเข้าไปทางด้านหลังได้นะครับเนาะเป็นห่วง <laughs> ครับน้ำท่านใดเอาน้ำพระพุทธมนต์มาน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเอามาให้มาหอมรวมกันที่ใน บาทหลวงได้เลยนะครับ อ่าเรามีบาทเงินหลวงนะครับอ่าไว้รองรับน้ำศักดิ์สิทธิ์จากตำบลต่างๆที่ได้อัญเชิญมา ตอนนี้นะครับขอเวลาสักคำหน้า คณะเจ้าหน้าที่ ได้ช่วยกรุณา นะครับ รับ ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติโดยกำเนิดไปลืมเอาน้ำมาโดย <laughs> ต้อนรับน้ำเย็นๆครับเนาะเดินผ่านครับสวัสดีครับท่านนายกครับจากเทศบาลโอเคจากเทศบาลนะครับเรียนเชิญครับพี่นั่งครับท่านนายกครับ เอาต้นพระบาทตั้งนั้นเลยครับตั้งผิดทางครับครับเรียนเชิญ ครับโอ้ นะครับพี่น้องที่เคารพครับ ขอยกมือสิบนิ้วนะครับสวัสดีท่านอดิศรกำเนิดสิริครับพี่น้องท่านนี้แหละครับ ที่เมื่อย้อนไปท่านเป็นนายอำเภอแม่แตง ท่านได้ริเริ่มกับทางคณะสงฆ์ ทาง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่แตงนะครับที่ผมได้อู้ตะกี้ว่า อำเภอแม่แตงเอานั้นครบร้อยปีแล้วเราจึงว่าใดท่านนายอำเภอท่านนี้นะครับผู้ริเริ่ม ในการดำเนินการว่าหนึ่งร้อยปีเมืองแม่แตง ของเราครบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะเราก่อตั้ง แม่แตงเรานี้ขออนุญาตย้อน น้อยนึงครับสำหรับท่านที่กำลังมาใหม่นะครับซึ่งผมคิดว่าหลายท่านก็เคยได้ยิน ครับอำเภอแม่แตงก่อนจะมาเป็นตรงนี้นะครับขออนุญาตนะครับปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด มีการตั้งแขวงขึ้นมา แขวงแรกที่เกิดขึ้นคือแขวง บ้านเป้าเมืองแกนตั้งอยู่ที่หมู่สี่ปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะตอนนั้นและหลังจากนั้นก็มีการย้ายแขวง บ้านเป้าเมืองแกนไปอยู่แขวงเมืองกืดตั้งอยู่ที่บ้านเมืองกืดนะครับหลังจากแขวง เมืองกืดนะครับก็มีเปิดห้องกันตอนนั้นเปิดห้อง ขาวนะขาวเป็นผู้ครองแขวง ก็ย้ายแขวงจากเมืองกืดมาแขวง เมืองแกน ตั้งอยู่ที่บ้านวังแดงนะครับ เสร็จจากบ้านวังแดงแล้วย้ายแผ่นกำหนึ่งมาที่แขวงสันมาพลตั้งอยู่ที่บ้านป่าเศร้าหมู่หมู่สองนะ หลังจากนั้นมีการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอแม่แตงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เขาเลยนับเอาว่าอำเภอ เริ่มต้นที่ท่านนับเป็นชื่ออำเภอ ย้ายจากที่ ที่ตั้งเดิมบ้านป่าเศร้ามาอยู่ที่ว่าการอำเภอปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับเปลี่ยนชื่อจากอำเภอสันมหาพนเป็นอำเภอแม่แตงด้วยเหตุที่ตั้งอยู่ริมน้ำแม่แตง อันนี้ ประวัติความเป็นมาของอำเภอแม่แตงเรามีท่านนายอำเภอมาหลายยศหลายสมัยนะครับ และพอครบ